ในการเขียนแบบโครงหลังคาต้องรู้อะไรบ้าง สวัสดีค่ะ จอยวิศวกรโยธานะคะ เขียนโครงหลังคาเราก็จะเอาเอ่อนำแบบแปลนโครงหลังคามานะคะ แล้วก็เราจะมาลบในส่วนที่ ส่วนเกินนะคะ ส่วนลายอะไรเงี้ยเราจะลบออกไป เราจะ มีแต่แปลนโครงสร้างหลังคานะคะ เปล่าๆนะคะ ซึ่งเราจะต้องทราบ หนึ่งคือ ระยะของจันทัน สองระยะแปรนะคะ ที่เราจะนำมาวาง และเราต้องทราบองค์ประกอบของหลังคานะคะ ว่าดั้งจั่วอเสนะคะ วางตรงไหนนะคะ ฟังก์ชัน ในส่วนของโครงสร้างต่างๆ วางอย่างไรนะคะ เราจะต้องทราบนะคะ เป็นพื้นฐานด้วยนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวจะจะลบออกไปทั้งหมดก่อนนะคะ จะทำการลบแฮชนะคะ ลบลายหลังคานะคะ ลายหลังคาอันนี้จะเป็นหลังคาลายกระเบื้องนะคะ มุงกระเบื้องนะคะ แต่ถ้าเป็นลายหลังคาเมทัลชีทก็จะเป็นลายเส้นๆนะคะ อันนี้เราลบทั้งหมดแล้วนะคะ ลบแล้วในส่วนเรามาดูกันว่าแต่ละส่วนนั้นเราจะวางอะไรคะ อันนี้จะเป็นหลังคาทรงจั่วนะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ เราจะเป็นอกไก่คู่นะคะ ตรงนี้เราจะเขียนเป็นอกไก่ เวลาเราเขียนอกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเขียนอาเสนะ อาเสรัดรอบเลยนะคะ อาเสรัดรอบทางนี้เลย แล้วก็จะมีการเขียนในส่วนของอาเส ที่รับ ในส่วนของดั้งด้วย เราจะตั้งดั้งตรงนี้นะคะ ตามกิจลายนี้เลยนะคะ ตามกิจลายตรงนี้ เราจะตั้งดั้งในส่วนของกลางนี้เลย จะเป็น ในส่วนของอาเส รับดั้ง หรือเราจะเรียกว่าขื่อรับดั้งก็ได้ ซึ่งตรงนี้ จะมีขนาดนะคะ ใหญ่กว่าอาเสรัดรอบนะคะ เราก็ต้องเขียนตรงนี้ระบุไปด้วย ต่อไปนะคะ เราก็จะเขียนในส่วนของจันทันนะคะ จันทัน ซึ่งจันทันนะคะ ในทรงจั่วเราก็จะพาดแนวนี้นะคะ จะจะอันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของจันทัน แนวนี้เลยนะคะ แนวอันนี้เอาแค่แนวนะคะอ่าอันนี้จะเป็นอกไก่ ขออนุญาตกด เอฟ แปด นะคะ อันนี้จะเป็นอกไก่ อันนี้จะเขียนคร่าวๆให้ดูก่อน แล้วก็ในส่วนของอันนี้ที่จะบอกเมื่อสักครู่นี้จะเป็นในส่วนของคือรับดั้ง ซึ่งเราจะต้องเพิ่มเข้ามานะคะ เส้น เส้นสีแดงอันนี้นะคะ ที่เราจะเพิ่มเข้ามาในส่วนของคือรับตัวดั้งตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะ ต้องพาดอกไก่นะคะ เข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะรับจันทันแล้วก็รับแปรนะคะ ในส่วนของงานโครงหลังคาทรงจั่วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะ ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนพื้นฐานสามารถที่จะทักจอยมาได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย สวัสดีค่ะ